มา อ่าตอนนี้เราไปเชียงใหม่ ยังไม่ไปใช่ไหมเชียงใหม่ยังไม่ไป
ยังครับ
อ่าไปกลับไปเชียงใหม่ก่อน
ครับ
<laughs> พร้อมไหมครับเชียงใหม่
กราบโอเคพร้อมครับไมค์ครับ
อ่าชื่อชุดอะไรนะครับ การแสดงของเชียงใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้นักแสดงมาแนะนำตัวดีกว่า
ให้ให้ให้น้องเขาบอกดีกว่าอ่า
อ่ามาหล่ออย่างนี้นะครับอ้าว
เอาละ
ปรบมือให้กับเชียงใหม
ไป่ ตึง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 
สวัสดีครับผมชื่อชิชินกิจหอมนานะครับ
ครับอ่าวันนี้มาทำอะไรครับ
เพื่อมามาร้องเพลงคาเฟอีนครับ
อ่าจะมาร้องเพลงนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ร้องได้เลย
สวัสดีครับ เจอยังครับ แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอดแต่เป็นเงาเงาของรักจนคนตาบอด แต่ลืมไม่ลงคิดที่เธอตลอดฉันต้องการที่จะได้ตาฉันสว่างแต่มีหนทางอะไรอะไรไม่ให้เจอ อ๋อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ง่ายง่ายดีง่ายดีได้ดีอีซิซิซิคาปูชิโน่ เอพิโซ อาราบิกา โรมันตะ อาลาดินนะปอคายสโลลิตาเขียนนะดูปาโกโกไปสอยป้า โกฟีโกฟีโกเฟอี ร่างกายต้องการคาเฟอีน เมื่อหัวใจอ่อนยังก็ตัวให้รอดที่คือใจเป็นรุ่นบรรตาดูหลอ แต่ที่ที่คอยที่ที่คอยอ้อมกอดฉันต้องการที่จะจดจำเรื่องวันเก่าเดินไปส่งเราที่กันที่กันเมื่อวันก่อน ไปหลับไปนอนที่เธอที่ตาที่โซฟี ได้เจอกันตรงกันแค่ไฟ เออปูชิโน เอพิโซ อาราบิกา โรมันตะ อะไรดีนะปอคาสโลลิตาคิดนานคือป่าโกโกไปสอยบ้าน โกฟีโกฟีโกเฟอี ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ซอยสอย นกตะแกรงบินข้ามไปบักยม ถ้ากาแฟมันขม มากินนมนะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห มาด้วยชื่อเพลงอะไรนะครับเมื่อกี้
คาเฟอีนครับ
คาเฟอีนนะครับ ซ้อมนานไหมครับคาเฟอีน
ซ้อมนานมาก
อ่านานมากกี่เดือน
ประมาณยี่สิบครับ
โอ้ยี่สิบเดือนนะครับโอ้โหซ้อมซ้อมนานมากซ้อมยี่ อ่ายี่สิบสองปีกว่าเลยเหรอ
ครับ
อ๋อตอนนั้นตอนที่เราซ้อมนี่เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดแล้วครับ
สิบแปดอ่าแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดแล้ว
ซ้อมตั้งแต่อายุสิบแปดจนอายุสิบแปดนะครับอ่าใช้เวลาซ้อมไปปีกว่าโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่าแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ก็จังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วก็มีน้ำท่วมเพราะความทำงานก็ท่วมหนักมากครับ
อ๋อ โอ้น้ำท่วมหนักมากเลยเหรอครับอ๋อแล้วที่บ้านท่วมไหมครับ
ท่วมครับ
อ๋อท่วมประมาณถึงขนาดไหนได้น้ำ ระดับความสูง
น้ำน้ำก็ความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ
โอ้สูงร้อยห้าสิบเมตรโอ้โหแสดงว่ามิดหัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้วรอดมาได้ยังไงครับเนี่ย
การรอดเอาตัวรอดนะครับแล้วก็วิ่งวิ่งออกจากข้างนอกเลยครับ
เอาตัวรอดวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับเอาแล้วได้ช่วยเหลือแม่พ่ออยู่ที่บ้านได้ช่วยไหมหรือเราวิ่งคนเดียวเลย
ก็ช่วยครับก็ช่วยครอบครัวที่คลาดับ
อ๋อ อ๋อกลับไปช่วยครอบครัวด้วยวิ่งไปตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักตั้งหลักก่อน
อ่าตั้งหลักได้แล้วกลับไปช่วยแม่
กลับไปช่วยแม่เหมือนกัน
อ่าและแม่ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับผม
ยังอยู่ โอเคสุดยอดมากเอาฝากฝากให้พี่น้องเราว่าตอนนี้ทางเชียงใหม่เนี่ยประสบปัญหาอุทกภัยอย่างหนักเลยขออ่าอยากได้รับความช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างนะครับ อ่ะเชิญเลยครับ
ก็เป็นที่ยาขอบคุณคนใดที่ผิดนะครับแล้วก็เอาตัวรอดก่อนนะครับแล้วก็ต้องพูดหนักที่ต้องค่อยทำงานนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ให้แรงใจให้ทุกคนผู้ชมคนดูนะครับแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆครับผมมากครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยอันดับแรกเลยเอาตัวรอดก่อนนะครับแล้วค่อยกลับไปทำงานนะครับอ่าแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ้าวสุดยอดมากอ้าวปรบมือให้หน่อยนะครับเก่งมากเลยครับเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวใส่ชุดนี้ไม่ต้องถอดนะถอดทีเดียวตอนกลับบ้านเลยนะอ่าหล่อเฟี้ยวมากนะครับสุดยอดมากครับ
ครับครูโส
ครับ
เดี๋ยวต้องการหานะครับน้องๆที่มีรายชื่อดังนี้นะครับ
ครับ